สวัสดีค่ะ หนูชื่อโมเน่ อายุสี่ขวบห้าเดือน วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่อง
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมที่หนูเคยไปมา
คือ
คือ
คืออะไรคะ ป่า
คือป่าชาย ป่าชายอะไร
ชาย ป่าชายเลน
คือป่าชายเลน มีต้นไม้สองข้างทาง แล้วก็มีสะพานยาวให้เดินด้วย หนูเดินมาถึง หนูเดินมาถึงหอคอย หนูปีนขึ้นหอคอยไปไปชั้นสูงสุด ชั้นห้า หนูก็ลงมาแล้วหนูก็ หนูก็เห็นปู หนูก็เห็นสัตว์สองชนิด ก็คือปลาตีนกับปูเยอะแยะเลย ตอน หนูหนูนึกว่า หนู หนูจะเดินไม่ไหวซะแล้ว แล้วหนูฮึบสู้ หนูแล้วหนูก็เดินต่อ พักกินน้ำสักหน่อย แล้วหนูก็มาถึงเส้นชัย หนูก็เห็น หนูก็เห็นน้ำ น้ำสวย
ทะเลเนาะ
ทะเลสวยงาม ขากลับหนูเหนื่อยไม่ไหวแล้วก็เลยให้พ่ออุ้ม จนถึงจน จน จนถึงจนจนถึงเช่นเส้นชัยที่โรงแรม
<chuckles>
ดีเอ็นโมเน่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ